สนับสนุนรายการโดย บริษัทเหมราชพัฒนาที่ดินจำกัดมหาชน
พบกันช่วงที่2ครับรายการคุยมันทันข่าว วันอังคารที่16ธันวาคม เราจะเอาอะไรเรื่องอะไรกันดีละโกงก็แล้วนะ
อืม
เลือกตั้งก็ ร่างรัฐธรรมนูญยังไม่ไปไหนแล้วนะ
คือ ร่างรัฐธรรมนูญหรือ
ปฏิรูปก็ยังไปไม่ไปไหนเลยนะ
ร่างรัฐธรรมนูญหรือปฏิรูปเนี่ยผมว่าให้เขาถกกันก่อน เพราะว่าขณะนี้ยังไม่รู้จะลงตัวยังไง
เราอย่าไปเสียเวลาฟังเขาเลย
ก็เพราะว่าอย่างเช่นคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์บอกเลือกตั้งตรงใช่ไหม ทั้งคณะรัฐมนตรีและนายก คุณบวรศักดิ์ออกมาพูดในทำนองว่าไม่เห็นด้วยนะแล้วอำนาจมันไปอยู่คณะ ร่างรัฐธรรมนูญแล้วยังร่างรัฐธรรมนูญยังต้องส่งเข้าสปชสนชอีก
สนช
เพราะงั้นยังไม่มีอะไรแน่นอนเลย
คือเราอย่าไปยุ่งเขาเลยอย่าเปลืองสมองไปถกกับเขาเลยปล่อยเขาถกกันไปแล้วเราค่อยพอได้เขาผลสุดท้ายมาเราค่อยว่าเขาดีกว่านะเพราะมันเครียดนี่คือพิธีกรรม
โอ้ อ่ะ ฮะ ใช่ พิธีกรรมแล
และเป็นกรรมบ้านเมืองด้วยไง้
วก็อีกอย่างหนึ่ง มึงร่างให้ตายหารัฐธรรมนูญมันอยู่ที่คน
ใช่ใช่ใช่
แต่คุณบอกว่าจะเอาไม่ให้คนชั่วเข้ามาลงเลือกตั้งแล้วคุณจะทำยังไงอ่ะคุณรู้ได้ไงว่าใครชั่วไม่ชั่วแล้วจะจัดการยังไงอ่ะเพราะงั้นอย่างที่คุณโสพลบอกถ้าการลงโทษนะมันไม่จริงจังไม่เด็ดขาดไม่หนักนะไอ้พวกนี้มันก็มาอีก
ใช่ใช่ใช่ นี่
เพราะงั้นเสียเวลา
ตกลง นายกนี่ ยังมีสองเรื่องนะ
อ่ะ
บอกว่าหนึ่ง สถานการณ์ดีขึ้น ค่าเศรษฐกิจปีหน้าโต 3.5 หรือ 4.5% ขอทุกภาคส่วนร่วมมือเสียสละ ส่วนรองนายกบอก ยกเลิกกฎอัยการศึกไม่ได้สถานการณ์ยังไม่ปกติมันตกลงอะไรกันแน่ <laughs> ฮะ เอ๊ะมันยังไงกันแน่เนี่ยเราก็
คือการคาดการณ์ของรัฐบาลแต่ละรัฐบาลนะ
ฮะ มันคนที่คนละทางป่ะ
ไม่ใช่เฉพาะท่านนายกประยุทธ์นะเพราะว่าทีแรกก็กะว่า 2% มันตกลงมากี่
นี่ยุทธเหมือนกันนะ
ยุทธเหมือนกัน
คืออย่างนี้ประยุทธ์ บอกว่า <laughs> ประยุทธ์บอกว่า สถานการณ์ดีขึ้น
อ่ะ
นะ ขอเลิกทะเลาะกันทำทุกอย่างเพื่อส่วนรวมขอให้รักน้อยๆแต่รักนานๆนี่เป็นสำนวนที่ ลิเกมากอ่ะ
แต่ชาวบ้านอาจจะชอบไง มันติดดินนาย
นะแต่ว่ายงยุทธยุทธวงศ์ <laughs> นี่ยุทธเยอะนะ
<laughs> ยุดเหมือนกันยุดเหมือนกัน
ยงยุทธยุทธวงศ์นี่สามยุทธนี่สองยุทธนะนี่หนึ่งยุทธกับสองยุทธยุทธวงศ์บอกว่า สถานการณ์ยังไม่ปกติยกเลิกกฎอัยการศึกไม่ได้ รัฐบาลผ่อนปรนที่สุดแล้วนี่เขาเป็น รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายด้านสังคมไม่เกี่ยวเรื่องความมั่นคงเนี่ยไปพูดอย่างนี้ได้ไง
คือ
ยังไง
เขาเรียกอะไรอ่ะ อยากจะเอาใจรัฐบาลอยากเอาใจนายกไง คุณอย่าลืมสิมีคนเอาใจถึงขนาดว่าลงเรือแปะต้องตามใจแปะไม่งั้นแปะถีบลงเรือ
สมัยนี้เราต้องถีบแปะลงตรงน้ำอ่ะ
เราแปะไม่ใช่เจ้าของเรือ
เราจ่ายเงิน
เจ้าของเรือเนี่ยคือประชาชน
ใช่
แล้วก็แปะเนี่ยเป็นไต้กงถูกไหมเพราะงั้นแปะนี่ไม่ได้ใหญ่กว่าเจ้าของเรือ
ใช่ ใช่ เราควรถีบแป๊ะตกน้ำไป
แปะไม่จับไอ้คนโกง
ใช่
ที่เราอุตส่าห์ไปจับปลากัน
ใช่
มาขโมยแอบเอาไปขายเนี่ยแปะต้องจัดการแต่แปะไม่จัดการเนี่ยเราถีบแปะลงเรือไม่ใช่แปะมาถีบเรา
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ แล้ว
เพราะงั้นอย่าเอาใจกันจนกระทั่งหน้ามืดตามัว
เราพายเรือเองได้ไม่เป็นไรไม่ต้องให้แป๊ะพาย
เราบังคับหางเสือกันเองได้
ใช่
แม่
นี่
ยกเปรียบเทียบจะได้ไง
ยงยุทธวังบอกว่า
ว่าไง
ขณะนี้สถานการณ์ยังไม่ปกตินักหากทุกฝ่ายมีความโอนอ่อนผ่อนปรนกันไม่น่าจะมีปัญหา อะไรมีอะไรอึดอัดคุยกันได้เราไม่ใช่เผด็จการไม่ขนาดนั้นเพียงแต่ต้องการระมัดระวังไม่ให้สังคมเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่จำเป็นมีสังคมไหนในโลกที่ไม่ทะเลาะกันบ้างถามหน่อยสิอ่ะ ในบ้านคนพ่อแม่ลูกยังทะเลาะกันเลย
ในจีนแท้ๆเผด็จการนะเมื่อเรานะ
ใช่
ก็ยังแตกแยกกันเยอะแยะเลย
ก็ใช่ไง แม่กองทัพยังมีอะไรนะ วงเทวัน
วงเทวันกับบูรพาพยัคฆ์
กับบุรพาพยัคฆ์ เห็นไหม
เป็นเรื่องปกติแต่เป็นแต่เพียงว่าความขัดแย้งเนี่ยมันจะต้องเอาผลประโยชน์ชาติเป็นตัวตั้งเท่านั้นแหละ
แม้ มหาไทยยังมีสิงห์แดงสิงห์ด่างสิงห์ทองสิงห์เหลืองสิงห์อะไรหมดมีหมดเลยฮะเราว่าไง
สิงห์ดำสิงห์ทองมีหมดฮะ แล้วถ้าไม่ว่าเผด็จการหรือรัฐสภามันจะต้องมีความคิดต่าง แต่ความคิดต่างเนี่ยอยู่บนพื้นฐานดูซิว่าผลประโยชน์ใคร
ใช่
อันไหนดีอันไหนไม่ดีผมว่ามันอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็อย่าใช้ความรุนแรง ใช่ไหมอย่างกรณีกปปสกับคนเสื้อแดงน่ะนะ เราไม่ได้ไปอะไรเขาแต่หมายความความขัดแย้งแตกต่างทางประชาธิปไตยต่างกันได้
ใช่
ไม่ว่าเสื้อไหนละเพราะว่าจริงๆเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นนะก่อนมีเสื้อสีนะ
เอางี้สิก็บอกความขัดแย้งเนี่ยถามเรื่องสปช.มันเถียงทุกวันนี้นะ มันเรื่องเดียวกันมันเถียงอยู่ทุกวันนี้มันขัดแย้งทางความคิดใช่ป่ะล่ะ
ก็ไอ้ ปฏิรูปเนี่ยก็ต้องเห็นต่างกัน
ก็ใช่ไง มันมองไม่ต่างมันมองต่างกันไงแล้วบอกว่าไม่ใช่เหมือนตามได้ไงมันก็เสาสู่เบ้าหลอโลกนี้ไม่ต้องเจริญอย่างนั้นมันต้องพัฒนาสิ
ใช่
ถ้าคิดเหมือนกันหมดอ่ะ
ถ้าไอน์สไตน์เห็นด้วยกับอันนั้นก็ไม่ต้องมีระเบิดนิวเคลียร์ไม่ต้องมี
มันต้องมีแล้ว
พลังงานนิวเคลียร์
ฉะนั้นจะ คือพูดอะไรอย่าสับสนนะอย่าสับสนในตัวเองแล้วก็ชักชวนให้ประชาชนสับสนแต่ประชาชนเขาไม่สับสนด้วยหรอกเพราะเขารู้อะไรคืออะไรนะนี่บอกว่าเนี่ย กฎอัยการศึกที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีเคยมีการคุยกันมีความเห็นต่างๆแต่ความเห็นโดยรวมคือยังคงกฎอัยการศึกนี้อย่างนี้ไว้ก่อนเมื่อไรจะเปลี่ยนแปลงต้องมาดูอีกทีเนื่องจากขณะนี้ยังความเคลื่อนไหวอยู่ก็คืออะไรไม่ทราบ ใช่ไหมก็น่าจะบอกความเคลื่อนไหวอะไรอยู่แล้วทำไมไม่จัดการ
ถ้ารู้ว่ามีความเคลื่อนไหวที่ไม่ดี
ก็ทำไมไม่จัดการ ไม่จัดการสิ
ก็ต้องมีวิธีจัดการได้
จัดการสิ
ผมว่าทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่ามันเหมือนกับเรา เอาคำว่าความสงบเรียบร้อย
เออ
เป็นตัวตั้งแต่ไม่ได้เอาความถูกผิดเป็นตัวตั้งด้วย
ใช่ อืมอืมอืม
ความสงบเรียบร้อยจะอยู่ได้อย่างถาวรก็คือความถูกผิดดีชั่วถูกจัดการนะก็เหมือนตำรวจต้องจับโจรนะถ้าตำรวจไม่จับโจรเมื่อไหร่เป็นตำรวจได้ไง
อืม ใช่ ใช่ อัยการต้องจับต้องฟ้องคดี
มันง่ายมากมันเป็นพื้นฐานเลย
อ่า ใช่
ว่าในสังคมเนี่ยคนไทยเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าทำความชั่ว
อืม
เป็นโจรต้องถูกจับ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเป็นคนไทยเหมือนกันเป็นโจรฆ่าปล้นฆ่าได้นี่ไม่ใช่
มันไม่มีอะไรที่ราบเรียบเสมอทะเลมีราบเรียบวันหนึ่งก็ต้องมีคลื่นมีพายุ
ใช่
ท้องฟ้ามีพายุอยู่ทะเลก็มีคลื่นใช่ไหมแดดออกมีฝนตกเลยฉะนั้น ไอ้ที่คุณจะให้ทุกอย่างมันนิ่งๆสิ่งที่นิ่งคือสิ่งที่ตายแล้ว
ไม่มีอ่ะ
นะ
มันนิ่งๆไม่ได้
เออ
น้ำนิ่งก็เน่า
ใช่ นี่ก็ ส่วนนายกก็บอกว่านี่ละ ปีหน้าเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะ เราก็ฟังไว้กันแล้วกัน เพราะว่าปัญหาตอนนี้ ท่านว่าดีขึ้นแต่ขณะนี้ปัญหาเรื่องข้าวยังแก้ไม่ได้เรื่องยางพาราแก้ไม่ได้ ต่อไปจะมีเรื่องข้าวโพดเรื่องมันสำปะหลังเรื่องสารพัดเรื่องที่เข้ามานะ
มันน่าแปลกมาก
เออ
ว่าเวลาจะแก้ปัญหาธุรกิจใหญ่ๆนะ
เออ
BOI กันทีกี่แสนล้านกี่แสนล้านเนี่ย โอ้โหคุณโสพลให้เขาได้เลยนะ
ใช่ 700,000 ล้าน
ให้ต่างชาติได้ประโยชน์ง่ายมากเลย
ใช่
แต่เวลาเกษตรกรซึ่งกว่าจะทำได้ผลผลิตต่อปี
เออ
กว่าที่เขาจะได้เนี่ยยากมาก
ใช่ใช่
แต่ทำไมเงินซึ่งน้อยกว่าการโกงของไอ้พวกนักการเมืองนะ
อืม ใช่
กลับให้เขาไม่ได้
เอางี้ดินักธุรกิจเขาบอก เชิญชวนนักลงทุนเข้ามาในประเทศไทย
อืม
ภาษีก็ไม่ต้องเสีย
อ่า
ไฟฟ้าถนนหนทางไม่ต้องสร้างเองรัฐบาลจัดการเอาเงินภาษีเราไปสร้างเสร็จเรียบร้อยนะ
อืม อืม
ไฟฟ้าถนนหนทางประปา โครงสร้างสาธารณูปโภคเงินภาษีของเราแล้วให้ต่างชาติเข้ามาภาษีนำเข้าไม่ต้องเสียสินค้า
ใช่ อืม
คนเข้ามาทำงานก็ได้
อ่า
นะส่งกำไรกลับเมืองนอกก็ได้
ใช่
มียกเว้นภาษีเงินได้ยกเว้นภาษีสารพัดอย่างเป็นอ้างว่าเป็นการช่วยเหลือการลงทุนและจ้างงานภายในประเทศ
อืม
แล้วส่งออกสินค้าซึ่งเพียงบางทีนำมาประกอบกันเองในประเทศ
อ่า
แล้วที่พอชาวบ้านจะทำหากินนะไปนั่งนับชามก๋วยเตี๋ยวเขานั่งนับไอ้นั่งไม้หมูสะเต๊ะเขาใช่ไหม
ถูกใช่ อืม
แท็กซี่แม่ค้าหาบโลกหาบเล่ก็ไปรังควานเขานี่ตลาดของถมมันจะไปรังควานเขาไม่ขายของกันแล้วนะทั้งที่เศรษฐกิจย่ำแย่ขนาดนี้นะ
อืมใช่ ใช่
ก็งงเลยว่าตกลงเฮ้ยตกลงคุณจะให้คนดีทำหากินได้หรือเปล่า
คือมันตลกตรงนี้คุณโสพล SME เนี่ย
อืม
พอบอกว่า SME ปึ้ง เวลาราชการบริหารเขาจะบอกว่าที่ลงทะเบียน
เออ เออ
แต่ไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ
ใช่
SME ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยที่เขาไม่ลงทะเบียนเนี่ยมันมากกว่า
ใช่ ใช่ใช่
บอกว่าไม่ช่วยเพราะไม่มีทะเบียน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพูดคำนี้ปั๊บเศรษฐกิจตายเลย
ตาย
ตายเลยเพราะว่าไอ้เล็กๆนี่แหละมันคือ กองทัพมด
ใช่
แล้วทั่วโลกเนี่ยมันเป็น ไอ้ SME มัน 90% ของธุรกิจที่มันเคลื่อนไหวอยู่
ตกลงเขาจะคุณจะให้เขาขายก๋วยเตี๋ยวหรือคุณจะเข้าแบมือขอความช่วยเหลือจากรัฐหรือให้จับปืนจับมีดไปปล้นของเขากิน
นี่ไง
ใช่ไหม
นี่ไง
เลือกเอาสิเขาทำมาหากินอยู่คุณก็ไปไล่บี้เขาคุณปล่อยให้ทุนใหญ่กินทุนเล็กไปหมดเลยจะตายอยู่แล้วนะจนกระทั่งทุนเล็กบอกไม่ไหวแล้วอย่างนี้นะมีสองอย่างคือหนึ่งขอทานกับปล้นเขากินหรือยอมตายนั่นเองใช่ไหม
ครับเพราะงั้นมันกลายเป็นว่าประเทศเราเนี่ยไม่ได้ใช้กฎหมายอยู่สองอันอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งก็คือกฎหมายผูกขาด เราสังเกตเลยคุณดูซิเคเบิลทีวีมีไอหมายถึงว่าเจ้าเดียวนั่นแหละ
ใช่
ถูกไหมเมื่อก่อนยังมีสกายนะ
ใช่
ไออะไรสกาย
ไทยสกาย
ไทยสกายวันนี้ไม่มีเลย
มีทรู
มีทรู
เมื่อก่อนมี IBC
เมื่อก่อนมี IBC เดี๋ยวนี้เป็นรวมหมดแล้ว
รวมแล้ว
นะพรรคการเมืองก็รวมนะ
ใช่
อ้าวมาเรื่อง คุ้มครองผู้บริโภคกฎหมายก็ไม่ได้ใช้อย่างจริงจัง
ใช่
คุณโสพลในเยอรมันนี่ ไอสมาคมคุ้มครองผู้บริโภคนี่มีบทบาทเยอะนะ
ใช่
ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเลยถ้าเขาบอกอันไหนเนี่ยนะมันกำไรเกินควรมันไม่ควรซื้อมันไม่ควรไอ้นั่น เขาไม่ซื้อเขาไม่แค่นั้นกันเลยแต่เมืองไทยเนี่ยคุ้มครองบริโภคเป็นของรัฐบาล
ก็ขนาด ของรัฐบาลแท้ๆนะพอน้ำปลายี่ห้อไหนซึ่งมีภัยนะยังไม่กล้าประกาศชื่อเลย จะไปไหวได้ไงใช่ไหม
ใช่ก็ยังได้ยังโชคดีว่าได้อย่างคุณสาลีอ่อมสมหวังได้ไอ้ภาคเอกชนนะที่คุ้มครองผู้บริโภคออกมาต่อสู้อย่างคุณรสนามาสู้เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันก๊าซคุณกรณ์เอ่ยคุณทุกคนเนี่ย ผมว่าถ้าไม่มีคนเหล่านี้นะ ไอ้โหมันเอากันเขาเรียกอะไรสวาปามกันอุตลุด
ใช่ใช่ใช่
น่าเสียดาย
แล้วก็ คือของเรามันไม่มีอะไรที่เอาจริงเอาจังอ่ะ
ครับ
มันลูบหน้าปัจจมูกของชีโรยหน้า
ครับ
แล้วก็ไม่ทำอะไรจริงจังจนกระทั่งชาวบ้านบอกโอ้ตกลงบ้านเรานี่ที่ปัญหาทุกวันนี้เพราะว่ากลไก การบังคับใช้กฎหมายมันไม่เพียงเที่ยงธรรมเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทำงาน
ครับ
ไม่บังคับใช้กฎหมายมีแต่เกี้ยเสียมีแต่รุ่นเดียวกันดูอันนี้น้องคนนั้นอันนี้พี่คนโน้นรุ่นพี่รุ่นน้องกันก็เลยกฎหมายเลยใช้ไม่ได้
ไม่ได้
ก็เลยสภาวะที่นี่แหละมันลามไปถึงทุกส่วนของสังคมด้วย
เมืองไทยมันลักษณะเขาเรียก มันลูบหน้าปะจมูกผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไปคบค้าสมาคมกับพ่อค้าผูกขาด
ใช่
แล้วก็เอาเปรียบประชาชน
ใช่
คุณโสพลในฮ่องกงเห็นไหมเรื่องปราบคอร์รัปชันนะมันจับแม้กระทั่งบริษัทก่อสร้าง
ใช่
จับเลยจับเอกชนด้วยนะ
ใช่
จับราชการจับนักการเมืองนะเพราะแต่บ้านเรามันไม่
ของเราเสียค่าโง่
ของเรามี
เกือบหมื่นล้านอ่ะ 9,000 กว่าล้านทุกวันนี้ยังไม่จ่ายก็ดอกเบี้ยวันละ2 ล้านนะทุกวันนี้
เพราะไม่รู้จะเอาเงินมาทำยังไงเอาจากไหนยังไงดี
ไปต่อรองเขาใน เอาแค่เงินต้นได้ไหมก็ยังไม่กล้าต่อรองเพราะว่ามันมีบางส่วนที่เขาหวังว่าจะได้มันถ้าเราไม่ต่อรองแล้วนะมันมีทอนเทิร์นอะไรเปล่ามีทอน
คือ มีอยู่แล้ว
ไม่บั่นทอนนะ
ไม่ได้บั่นทอนทอนตังให้เขาเรียกว่าถ้าสมมุติเจรจาแล้วเนี่ยไม่สำเร็จ
เออ
ทำทีเป็นเจรจา
เจจา
พอเจรจาบอกว่าเขาไม่ยอม
เออ
พอเขาไม่ยอมที่จะจ่ายหมื่นล้านก็ให้หมื่นล้าน
เออใช่
ไอ้ทางนั้นก็แอบทอนเงินให้
มาเลยเอาไป 2,500
ถูกไหมไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมีหลายคดีแล้วนะ
ใช่เยอะ
ที่โดนค่าโง่
ใช่
แล้วตั้งอายุอนุญาโตเมื่อไหร่แพ้ทุกทีเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องฝ่ายอะไรฝ่ายรัฐ
เออ โตโต เออ
กับฝ่ายไอ้เจ้าของธุรกิจ
ฝ่ายเขาแล้วมีส่วนกลางมีตัวกลางตัวกลาง
และไอ้คนกลางต้องยอมรับทั้งสองฝ่ายเพราะงั้นมันก็ซื้อแค่ไอ้ตัวกลางนั้นเท่านั้น
ใช่ใช่ ใช่
ไอ้ตรงนี้ก็จ่ายสองที่
ใช่
ได้เงินเลย
ใช่สบายสบายเลย
นี่ไงเมืองไทยเพราะงั้นท่านนายกครับผมว่าท่านนายกรู้แต่ท่านนายกเนี่ยใจดีเกินไป
เออ เออ
หรือยังไง
ก็นี่แหละคำว่าหรือยังไงเนี่ยมันใจดีเขาไม่ใจดีแต่ว่ามันอยู่ที่หรือยังไงมากกว่า <laughs> หรือยังไง
เพราะว่าท่านนายกก็พูดตลอดว่าบาทสลึงท่านไม่เอานะซึ่งอันนี้ชื่นชมเลยนะ
เออเออใช่ เออเออ
บาทสลึงไม่เอานะถูกแล้วเพราะมันไม่ใช่เงินของท่านมันเป็นเงินของประชาชน
เออ อืม นี่
แต่ว่าไอ้พวกที่มันเอากันอยู่เนี่ย
เออ
ท่านนายกจะจัดการยังไง
แล้วนี่เห็นบอกว่านี่นะเห็นบอกว่า ก็ถามว่าที่ถามนายกแล้วนะ
อ่ะ
ออกจะมาเป็นอย่างนี้บอกว่า นายกประชุมร่วมครม.คสช.ปัดตอบกรณีหุ้นร่วงดิ่งบอกแถลงการไปหมดแล้ว
138 จุด
ก็ตอบมาที่จอกข้างหน่อยยังดีเพราะว่าเมื่อวานกับวันนี้ไม่เหมือนกันนะเมื่อวานตกไปแล้วแล้วเด้งขึ้นมาแล้วแต่วันนี้ตกต่ออีกนี่เกือบ50 จุดอ่ะก็น่าจะบอกว่าอ้าวสถานการณ์เมื่อวานวันนี้ไม่คนละวันกันนะครับพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ามาแล้วตอบใหม่มันเปลี่ยนไปแล้วฉะนั้นก็ฉาก
ใช่
น้ำมันก็ตกมากกว่าเดิมดาวโจนส์ก็ตกมาแล้วฉะนั้นวันนี้ท่านต้องหาคำตอบที่ใหม่กว่าเมื่อวานนี้
คือตลาดหลักทรัพย์บ้านเรา ฝากคุณสถิต ลิ่มพงษ์พันธ์ด้วยซึ่งเป็นประธานเนี่ย
เออ เออ
ต้องดูว่ามันมีการช้อนหรือเปล่าปล่อยข่าวด้วย
เออทุบเพื่อช้อน
เพื่ออะไรใครปล่อย ซุปเปอร์ช้อนคือหมายความว่า
เออ ต้องการซื้อหุ้นถูกอ่ะ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหุ้นนิ่งๆไม่ได้หรอก
เออ
มันต้องทำให้ตกผิดปกติ
ใช่
ขึ้นผิดปกติแล้วก็แมงเม่าตาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
งั้นตรงนี้เนี่ยกระบวนการของตลาดหลักทรัพย์กลต.และตลาดทรัพย์ไม่เคยที่จะจัดการกับไอ้พวกปั่นหุ้นเนี่ยนะได้อย่างจริงจังเลย
อืม โอ้เป็น10 ปีกว่าจะทำเสร็จนะเป็น10 ปีกว่าจะได้แล้วมันไม่คุ้มชาวบ้านก็ลืมหมดแล้ว
ใช่
ฉะนั้นก็ นายก คงต้อง active มากกว่านี้ แล้วก็ทีมเศรษฐกิจมันเหงามันไก่เหงาไม่รู้เรื่องเลยใครตรงใครเป็นทีมเศรษฐกิจกันแน่ตอนนี้นะไม่มีข่าวคืออะไรเลยไม่มีข่าวเลยครับชาวบ้านจะดีใจได้เลยว่าเฮ้ยอนาคตบ้านเรามีความหวัง มันมีอยู่แต่ไม่ใช่ว่าหวังลมแรงๆรอดูว่า จะมีสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยมันเปลี่ยนเป็นตัว ให้สถานการณ์มันแปรเปลี่ยนได้ตัวเองแทนที่เป็นฝีมือการบริหาร นี่
คุณโสพลลองดูสิ นายกบอกนายกท่านเนี่ยนะหรือคือรัฐบาลเนี่ยมีกูรูเศรษฐกิจ2คน
เออใช่
มีคุณสมคิด
อ่า
ที่เป็นนักการตลาด
อ่า
มีหม่อมอุ้ยนักการเงินใช่ไหม
อ่าอ่า
แต่ว่าสองคนเนี่ยทำไมแก้ปัญหาเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย มันรู้สึกเหมือนกับมันหน่อมแนมมากเลย
เขาชอบกินเกาเหลาป่ะ
มันเกาเหลาก็อาจจะส่วนหนึ่งมีแน่นอนใครบอกว่าไม่มีผมไม่เชื่อ
อ๋อ ใช่
มีแน่นอน
อ่า
นะผมได้ข่าวภายในด้วยซ้ำบางทีประชุมนะเขาประชุมกันนะ
อืม ค่ะ
เขาอย่างนี้ ถ้าคุณสมคิดจะ present
อืม หมูจะเข้าห้องน้ำ
อีกคนจะชวนอีกคนหนึ่งคุยไม่ฟัง
อ๋อ
ซึ่ง หนวดกระดิกเหมือนกันนะคือไม่มีหนวดแต่หนวดกระดิกอะ
คือไม่มีมารยาทอะไรเงี้ยนะคือคุยไม่ฟังอ่า
คือ ไม่ฟัง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยท่านนายกก็ใจอ่อนกับหม่อมอุ๋ย
อ๋อ
ความจริงถ้าใช้คุณสมคิดมาถ่วงดุลดีๆนะ
อืมอืม
มันจะช่วยได้สองคน
อืม
โดยเฉพาะนักการตลาดแต่ครั้นี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่อันเขาบอกตอนตั้งรัฐมนตรี คนของคุณสมคิดนี่ไม่ได้เลย
อ๋อ
เขาหวังว่าจะให้คนบางคนไปอยู่ตรงกระทรวงพาณิชย์ก็ไม่ได้อีก
อ๋อ
แล้วก็เลยต้องเอาทหารไงไปอยู่แทน
ทำไมไม่มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจยังไง
ผมไม่ทราบท่านนายกยังไงแต่ว่า
เออ
วันนี้ผลมันพิสูจน์ว่าไอ้เศรษฐกิจเนี่ยแก้ปัญหาให้เกษตรกรก็ไม่ได้
ลำบาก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 
แก้หลายๆอย่างไม่ได้แล้วเศรษฐกิจโลกแย่ลงเนี่ยเราจะตั้งรับไม่ทัน
ไม่ได้หมายความว่าคุณสมคิดมาทุกอย่างดีขึ้นหรือจะเก่งขึ้นนะแต่ว่า
ไม่ใช่
มันอยู่ที่ว่า
ถ้าเขากลม
หัวหน้าทีม จะต้องมีบารมีต้องมีวาทศิลป์หรือมีศิลปะในการปกครองคน
ใช่
เอาคนเก่งมาทำงานให้
แล้วใช้คนเก่งในแขนงไหนให้เป็น
ใช่
แล้วให้อำนาจเขาเลย
ใช่ใช่
นี่แหละ
เหมือนเรแกนนะตัวเองไม่ฉลาดเป็นนักแสดงหนังแต่ว่า
ใช่เป็นดารา
คุณเก่งทั้งหลาย
ฮะ
ว่าตามเรื่องนะแต่ผมจะตัดสินใจเอง
ฮะ ใช่
คุณเถียงกันมาคุณผู้รู้ทั้งหลายแหละคุณเถียงกันมานะเดี๋ยวสรุปผมฟังผมตัดสินใจเอาไงงี้สิ
ใช่ ใช่ป๋าเปรมก็เหมือนกัน
ใช่
ป๋าเปรมท่านก็เอาคนเก่งเข้ามา
แต่ไม่ใช่ว่า
ไม่โกงเอาเข้ามา
คนนี้ก็ฉลาดคนนี้ก็ฉลาดและคนนี้ก็ฉลาดอีกต่างหากเอ้าแล้วตกลงใครจะฟังใครวะเนี่ย
<laughs> สุดท้ายแล้วมันก็เลยไม่ลงตัว
ไอ้หัวเรือก็ไปทางท้ายเรือไปทางไอ้ตรงกลางเรือก็จะไปทางหนึ่งก็เคว้งเคว้งเคว้งอยู่นั่นแหละ
ครับ คือปัญหาเศรษฐกิจวันนี้ของโลกเนี่ยมันจะต้องลุกไม่ใช่รับ
เออ ใช่ใช่
นะ
อืม
ตั้งรับด้วยลุกอะนะเพราะว่าอะไรอย่างเช่นพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงกันอยู่เรื่อยแต่ในทางปฏิบัติเนี่ย
เออ อืม
คุณไปลงทุนมากกว่าคุณทักษิณอีกนะ
เออ
แล้วบางเรื่องที่ลงทุนอาจจะไม่จำเป็นเร่งด่วน
เออ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องก่อสร้างทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วใครได้บริษัทก่อสร้างไปดูสิมีไม่กี่เจ้าเอง
เนี่ยไม่กี่เจ้าหน้าเดิมๆ
หน้าเดิมๆหมด
อืมอืม
หน้าเดิมหน้าเดียวกับที่อยู่กับคุณทักษิณเลย
ใช่
เพราะงั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดผลผลิตจริงๆ
เออ
แต่มันเขาเรียกมันเป็นการสร้างให้กับคนมีเงินแต่คนจนนี่ไม่ได้อะไรเลย
ก็นายกยังบอกเลยบอกว่าเนี่ยจะไปตั้งเขตเศรษฐกิจ8แห่งแล้วจะชักชวนคนมีเงินเศรษฐีบ้านเรา
มี
เข้าไปลงทุนนะ แล้วคนจนจะมีสิทธิ์ไหมนี่ทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า
ใช่
ฮะ
คุณโสพลลองดูดีๆนะ ในฮ่องกงเขาบอก14ตระกูลเนี่ย
อ่า
ผูกขาดฮ่องกง
อ่า
แต่ในประเทศเราเนี่ยถ้าดูจริงๆตระกูลใหญ่ๆน้อยมาก
ใช่
ไม่กี่ตระกูลนะ
ใช่ ใช่
เรานับหัวได้เลย
ใช่
ซึ่งอันนี้อันตรายมากไม่กี่ตระกูลแต่เขาเรียกคุมตั้งแต่การผลิตตั้งแต่สายพันธุ์เลย
อืม ใช่ใช่
มาจนกระทั่งตลาดก็เป็นของเขาตลาดค้าย่อยก็เป็นของเขาอีก
ใช่ ใช่
ตลาดค้าส่งก็เป็นของเขาอีก่
ใช
สรุปแล้วคนหนึ่งตระกูลเนี่ยนะมันผูกขาดทุกระบบ
กินทั้งหมดทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลย
อ่า
แล้วรวมไปถึงแม้กระทั่งระบบการสื่อสารด้วย
ใช่
ถ้าแบบนี้เนี่ยท่านนายกลองบอกผมหน่อย
เออ
ว่านี่คือธุรกิจที่ท่านนายกเห็นด้วยใช่ไหมเพราะว่า
เออ
อยู่กับท่านนายกอ่ะ
แล้วยังจะไป เปิดพื้นที่เศรษฐกิจเขาอีก8 แห่ง
นี่แหละ นี่
ให้เขาไป ครอบงำทุกอย่าง
ผมว่าท่านนายกลองคุยกับคนที่เขารู้นะแล้วมาดูซิว่าประเทศไทยเนี่ย
นะ
ควรจะทำอะไรยังไงครับ
ท่านนายกต้องฟังคนที่เขาเยอะๆข้างนอกนอกรัฐบาลตอนนี้ด้วย
ไม่ใช่เฉพาะแค่คนสองคนที่อยู่ข้างตัวท่านอย่าไปฟัง
คนข้างนอกด้วยนะไม่ว่าจะเรื่องพลังงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เอาไปคุยดู
แล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นนายทุนใหญ่อยู่กับท่านน่ะ
อืม
พอเขาบอกว่าขึ้นเงินค่าแรง300 บาทมันบอกของอัวให้500เลย
อืม
ก็มันใหญ่อ่ะ
เออใช่
กำไรมันเยอะอ่ะ
เออใช่
มันให้700ยังได้เลยแต่ไอ้คน300เจ๊งกันเป็นแถวเลย
ครับ กำไรมาจากไหนกำไรก็มาจากคนนี่คนพวกเรานี่แหละที่ไปจ่ายเขาใช่ไหม
พวกเรานี่แหละ ใช่
เพราะเหตุนี้เอง เราถึงไม่ได้ยินคำว่าเกษตรอินทรีย์ต่อไปแล้ว
ไม่มีเลย
ปฏิรูปเกษตรไม่มีอีกแล้ว
ท่านนายกไม่พูดถึงเลยเนาะ
ยากเลย ไม่พูดเลยเซนซีไม่พูดเลยเรื่องงดใช้ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงนะ
ใช่ ใช่
ให้เกษตรอินทรีย์เพื่อยกและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรปลอดสารพิษไม่พูดอีกต่อไปแล้ว ที่ไม่พูดเพราะว่า มองดูอ๋อคนอยู่ในแวดวงเดียวกันใกล้ชิดกันครม.ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ขาใหญ่ เป็นหุ้นส่วนกันอยู่กับบริษัทที่ทำสารเคมี
อืม นายกก็ไปแต่งงานก็ลูกสาวเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ ขาใหญ่ไปหมด
อืม
คือเราไม่ได้รังเกียจนะกับคนที่จะรวยมาก
ใช่
ไม่อิจฉาด้วย
ใช่
แต่ท่านนายกลองนึกอีกทีคนรวยระดับพวกนี้ต้องไปสู้ในต่างประเทศ
เออ
แล้วในประเทศให้คนจนเขาได้สู้กันบ้าง
อืม
แต่นี่มันมากินในประเทศ
ใช่
แล้วก็ได้เงินหนุนจาก
รัฐบาล
ประเทศจีนด้วย
ใช่
เพราะงั้นพอเป็นแบบนี้เนี่ยท่านนายก ประเทศไทยจะไม่เหลือวันนี้คุณโสพลรู้ป่ะ วีซ่าไม่ต้องเสียไม่ต้องเงินนะคนจีนมาเมืองไทยอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เขาบอกคนจีนเนี่ยลองไปดูสิ ไม่กลับบ้านกันเท่าไหร่
เยอะ แถวประตูน้ำแถวเยาวราชวงเวียน22เดินเกลื่อนเลยนะไปดูศูนย์การค้าทุกแห่งสิ
ฮะ ใช่
เวลาอย่างร้านสุกี้กันนะ หรือร้านอาหารที่มี ที่กินเป็นกลุ่มอ่ะ
อืม
เราไปดูสิแล้วดูรถไฟฟ้าคนขึ้นไปมีคนต่างชาติกี่เปอร์เซ็นต์คนไทยกี่เปอร์เซ็นต์เยอะ
ใช่ คือตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยเป็นสวรรค์ของคนต่างชาติ
ใช่
เพราะว่าหนึ่งมาอยู่ทำมาหากินสะดวกสบายนะทำทั้ง สิ่งถูกกฎหมายผิดกฎหมายได้หมด
ใช่
นี่คือประเทศไทย
ไปดูร้านอาหารจีนทุกวันนี้มีเด็กเสิร์ฟมาจากเมืองจีน
อ่า
กุ๊กมาจากเมืองจีน
ใช่
ผู้จัดการมาจากเมืองจีน คนไทยแค่เปิดประตูร้าน แค่นั้นเอง
เขาเรียกว่าวันนี้เปิดแผ่นดินเราก็เป็นลูกจีนนะแต่มันต้องยุติธรรม
ใช่ เออ
กับประเทศประเทศหนึ่ง
ใช่
ว่าการที่คุณจะมาหากินที่นี่เฮ้ยคนที่นี่ต้องกินหากินได้ก่อน
แคชเชียร์เอ่ย
อืม
โอเปอเรเตอร์เอ่ยตอนนี้นะคนจีนพูดไทยได้ทั้งนั้นเลย
ครับ อ่า
เพราะเขาพวกนี้เด็กพวกนี้ก็จะเรียนภาษาไทยมาก่อนจากเมืองจีนแล้วมาแล้วย้ายไปที่นี่
ใช่ แล้วเชียงใหม่เยอะเลยนะ
แล้วอยู่ในกรุงเทพนี่ ที่อยู่ได้ไงเราก็ไม่จะให้มันมีวีซ่ามันต้องมีวีซ่าเข้ามา ต้องมีสแตมป์ให้อยู่ได้นานเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ว่าเอ๊ะอยู่กระทั่งพูดไทยคล่องปึ๊ดแล้วจะมีครอบครัวแล้วให้อยู่ได้ไงวะหน้าบ้านผมมีเกาหลีคู่นึงหน้าบ้านผมมีไต้หวันอยู่คู่นึงนะเฮ้ยมาอยู่หลายปีแล้วนะให้อยู่ได้ไงวะผมงงมากเลยนะ
ใช่ อ้าว <laughs> เออ ใช่
ไอ้ถ้าเราอยู่ไต้หวันเราอยู่ได้ไหมสัก 2-3 เดือนอยู่ได้ไหม6 เดือนอยู่ได้ป่ะ
ครับ อ่า
อ่ะนอกจากเป็นพวกกรรมกรอยู่เมืองไทจงที่ไป ขายแรงงานแค่เอง
ใช่ใช่
นี่คือ แต่นี่เป็น
ก็ฝากท่านนายกดูเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลบางแห่งนี่เขาเรียก เอางบประมาณคนไทยไปดูแลคนต่างชาติ
ใช่
<laughs> บางที่นี่นะมีแต่ต่างชาติหมดเลย
<laughs> ออกลูกออกหลานมาเยอะแยะเลยนะ
เต็มไปหมดเลย
เราออกลูกเยอะเลยนะ
อ่า
ออกมาเนี่ยโอ้โห ไป คลอดลูกไปนั่นนี่โน่น
ครับ
ไปดูสิต่างชาติเยอะแยะเต็มหมดเลย
คือท่านนายกรู้ไหมว่าประเทศจีนเนี่ยที่บอกว่าจะนู่นจะนี่เนี่ยเขายังมีเขาเรียกระบบภายในเขา
เออ ใช่
ว่าเขาให้โค้กขายได้ 5% ในประเทศเขา
อืม ใช่
ไม่ให้โตกว่า 5% ที่เหลือต้องสินค้าจีน
ใช่ อืม
เขาจะมีสิ่งนี้อยู่
ใช่
แต่ของเราไม่มีเลย
ของเขามีกฎหมายกลางและกฎหมายแต่ละมณฑล
ถูกใช่
กฎแต่ละมณฑลอย่างเช่นเราจะเอาสินค้าไปขายในจีนนะ
อืม
โอ้ยคุณต้องผ่านอย.ของเขา
ครับ
แล้วคุณต้องผ่านกฎหมายในแต่ละตำบล ในมณฑลเขาอีกต่างหากนะ
ครับ
ไม่ใช่คุณจะเข้าไปขายวางตลาดทั่วไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ได้เลย ในอเมริกาที่ว่าเสรีที่สุดแล้วนะ
อ่า
ในเปปเปอร์บีชเนี่ยตอนที่เศรษฐกิจอเมริกาเสียหายนะตกต่ำ
อ่า อ่า
ญี่ปุ่นไปซื้อสนามกอล์ฟเขาขายให้
น้ำก็ ไม่ได้อ่า อ่า
แต่กฎหมายของคลินต์ อีสต์วูดซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีบอกว่า
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ต้องใช้คนอเมริกันบริหาร
เออ
คนอเมริกันบริหารแพงมาก
อืม
ญี่ปุ่นไม่คุ้มเพราะเศรษฐกิจอเมริกาดีซื้อราคาถูกกลับมาเลย
เออ เออใช่
เพราะงั้นแต่ละประเทศเขาต้องคุ้มครองคนภายในเขาก่อน
ใช่แต่ของเราในคนไทยกลายเป็นพลเมืองชั้นสอง
อืม อืม
ไปหมดแล้วนะ
ครับ
เออก็เอางี้ฝากไว้แล้วกันนายกถ้าว่างๆนะคิดดู ผลได้ผลเสียจากนโยบาย AEC เลยแล้วกันว่านี่แหละจะเป็นเกิดประตูให้ต่างชาติเข้ามาทำหากินจนคนไทยแทบไม่อยู่ที่ยืนแล้วล่ะ
ใช่อันตรายมาก
ทำได้คือเป็นคนไทยรับจ้างนะ
ครับ ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับ
ครับ
ดูกันแล้วกันว่าค่ำคืนวันนี้ จะมีราคาน้ำมันเปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนแปลงไหม
หุ้นดาวโจนส์จะเป็นโจรหรือเป็นคนดีพบกันใหม่เช้าพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ